ผ่านมากว่า สามร้อย ปีโบสถ์แห่งนี้นะฮะเหลือแค่ซากประตูทางเข้า แล้วเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าที่นี่เกิดอะไรขึ้นในอดีตกันแน่ ก่อนจะกลายมาเป็นสถานที่เที่ยวที่ดังที่สุดในมาเก๊าเราไปหาคำตอบกันเลยใน เปิดประวัติโบสถ์เซนต์ปอลกับเรื่องราวเบื้องหลังที่ไม่อาจคาดคิดแน่นอนเลยครับว่าใครที่มาเที่ยวมาเก๊านะฮะยังไงก็ต้องมาแวะเช็คอินสถานที่แห่งนี้กันอย่างแน่นอนนะครับแล้วเพื่อนๆรู้กันไหมครับว่าโบสถ์แห่งนี้เริ่มสร้างขึ้นตั้งแต่ปีคศหนึ่งหกศูนย์สอง จนแล้วเสร็จในปีคศหนึ่งหกสามเจ็ด ฉะนั้นแล้วนะครับถ้าบวกลบอายุแล้วตอนนี้ก็ปาเข้าไปกว่า สามร้อย ปีแล้วนะ ที่สำคัญนะครับยังเคยเป็นโบสถ์คาทอลิกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย และที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นเพียงแค่ประตูทางเข้าโบสถ์เท่านั้นเอง แล้วส่วนอื่นๆหายไปไหนหมดเลยครับเราต้องย้อนกลับไปในปีคศหนึ่งแปดสามห้า หรือประมาณเกือบเกือบสองร้อย ปีที่แล้ว ในตอนนั้นนะฮะเกิดพายุไต้ฝุ่นถล่มมาเก๊าอย่างรุนแรงทำให้ตัวโบสถ์นะฮะเกิดไฟไหม้จนกลายเป็นซากเหลือแค่ประตูโบสถ์เหลือไว้ให้ผู้คนเชยชมกันในทุกวันนี้นั่นเองครับนับว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ประวัติศาสตร์ที่มีความน่าสนใจมากๆ ใครที่อยากสัมผัสมนต์เสน่ห์ยุโรปที่รายล้อมไปด้วยบรรยากาศความเป็นเอเชีย แวะมาเช็คอินชมซากประตูโบสถ์เซนต์ปอลที่มาเก๊าแห่งนี้ได้เลยครับ ไปกับทัวร์ Quality Express เราได้นะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยครับ